สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนค่ะ การหาผลลบของจำนวน 3 จำนวน การหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนโดยการตั้งลบ ให้นำจำนวน 2 จำนวนมาลบกันก่อน แล้วนำผลลบไปลบกับจำนวนที่เหลือนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันในข้อที่ 1 เลยค่ะ จากโจทย์กำหนดให้ 875 ลบ 550 ลบ 300 เท่ากับจำนวนใด ในขั้นตอนที่ 1 ให้นำจำนวน 875 ลบด้วย 550 นะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบด้วย และทำการลบกันได้จำนวน 325 ค่ะ จากนั้นต่อด้วยขั้นตอนที่ 2 นำผลลบ 325 ลบด้วย 300 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้น 875 ลบ 550 ลบ 300 จึงได้คำตอบเท่ากับ 25 ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเขียนแสดงวิธีหาผลลบดังนี้นะคะ วิธีทำ 875 ลบ 550 ได้จำนวนเท่ากับ 325 และนำจำนวน 300 มาลบอีกนะคะ เราจึงจะได้คำตอบเท่ากับ 25 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นการหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนโดยการตั้งลบนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้ 683 ลบ 232 ลบ 240 เท่ากับจำนวนใด นักเรียนนำตัวเลขออกมาเขียนให้อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ จากนั้นเขียนเครื่องหมายลบจำนวน 232 ค่ะ เราจะทำการลบกันเลยนะคะ จำนวน 3 ลบจำนวน 2 ได้เท่ากับ 1 ค่ะ ต่อไป จำนวน 8 ลบจำนวน 3 ได้เท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ จำนวน 6 ลบจำนวน 2 เท่ากับ 4 ค่ะ และเรายังนำจำนวนที่ 3 คือ 240 นะคะ มาลบค่ะ จำนวน 1 ลบ 0 1 ลบ 0 คำตอบเท่ากับ 1 ค่ะ จำนวน 5 ลบ 4 คำตอบเท่ากับ 1 ค่ะ และจำนวน 4 ลบ 2 คำตอบคือจำนวน 2 ค่ะ ดังนั้น 683 ลบ 232 ลบ 240 คำตอบที่ได้คือ 211 คำตอบของเราต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ จากโจทย์ข้อนี้กำหนดให้ 947 ลบ 413 ลบ 321 เท่ากับจำนวนใด การลบของเรานั้นต้องนำจำนวนที่ 1 ลบด้วยจำนวนที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ 947 ลบด้วย 413 ค่ะ เด็กๆทำการลบกันเลยนะคะ จำนวน 7 ลบจำนวน 3 คำตอบคือ 4 และในหลัก 10 จำนวน 4 ลบด้วยจำนวน 1 คำตอบคือ 3 ในหลักร้อยจำนวน 9 ลบจำนวน 4 คำตอบคือ 5 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำจำนวนที่ 3 คือ 321 นะคะ มาลบค่ะ จำนวน 4 ลบจำนวน 1 ได้เท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปลบในหลัก 10 จำนวน 3 ลบด้วยจำนวน 2 คำตอบคือ 1 ค่ะ และในหลักร้อยของเราจำนวน 5 ลบจำนวน 3 คำตอบที่ได้คือ 2 ค่ะ ดังนั้น 947 ลบ 413 ลบ 321 คำตอบที่ได้คือ 213 ค่ะ เด็กๆต้องเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ จากโจทย์กำหนดให้ 893 ลบ 346 ลบ 273 เท่ากับจำนวนใด เด็กๆทำการลบกันได้เลยนะคะ จำนวน 3 ลบด้วย 6 มีจำนวนน้อยกว่าไม่สามารถทำการลบได้ ดังนั้นจึงต้องมีการกระจายเกิดขึ้น การกระจายในที่นี้คือการยืมนั่นเองค่ะ จำนวน 3 มีไม่พอนะคะ เราต้องไปทำการยืมหลัก 10 นั่นก็คือเลข 9 หรือจำนวน 9 ของเรานะคะ ยืมมา จับจากจำนวน 3 จึงมีค่าเป็น 13 และเดิมจากจำนวน 9 เหลือ 8 ค่ะ เมื่อทำการยืมเสร็จแล้ว ลำดับต่อไปให้เด็กๆนำจำนวน 13 ลบด้วยจำนวน 6 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 7 ค่ะ ต่อไปในหลัก 10 นะคะ จำนวน 8 ลบด้วยจำนวน 4 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 4 ค่ะ และในหลักร้อยจำนวน 8 ลบด้วย 3 คำตอบที่ได้คือ 5 ค่ะ จากนั้นนำจำนวนที่ 3 คือ 273 นะคะ นำมาลบกันเลยค่ะ 7 ลบ 3 คำตอบที่ได้คือ 4 ค่ะ 4 ไม่สามารถที่จะนำไปลบ 7 ได้นะคะ เราต้องทำการยืม ยืมมามีค่าเท่ากับ 14 ค่ะ และจากเดิมในหลัก 10 มีอยู่ 5 ถูกยืมไป 1 มีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ และเราจะนำจำนวน 14 ลบด้วย 7 นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 7 ค่ะ ต่อไปในหลักร้อยของเราคือเลข 4 นะคะ ลบด้วย 2 ค่ะ จำนวนที่ได้ก็คือ 10ขอโทษค่ะ จำนวนที่ได้ก็คือ 2 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 893 ลบ 346 ลบ 273 คำตอบที่ได้คือ 274 ค่ะ เด็กๆต้องเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ มาดูตัวอย่างกันอีกนะคะ 994 ลบ 138 ลบ 275 เท่ากับจำนวนใด เราเขียนตัวเลขให้ตรงหลักกันแล้ว และทำการลบกันได้เลยค่ะ 4 ไม่สามารถที่จะลบ 8 ได้ ดังนั้นจึงทำการยืมค่ะ ยืมในหลัก 10 นั่นคือเลข 9 ยืมมา 10 จากเดิมมีอยู่ 4 จึงมีค่าเท่ากับ 14 และเลข 9 ที่อยู่ในหลัก 10 ให้เพื่อนยืมไป 1 เหลือเท่ากับ 8 นะคะ จากนั้นเราจะทำการลบนำจำนวน 14 ลบด้วยจำนวน 8 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 6 ค่ะ ในหลัก 10 จำนวน 8 ลบด้วย 3 คำตอบที่ได้คือ 5 ค่ะ ในหลักร้อยจำนวน 9 ลบด้วย 1 ค่ะ คำตอบที่ได้คือ 8 ค่ะ จากนั้นนำจำนวนที่ 3 คือ 275 มาลบนะคะ ในหลักหน่วย 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 ค่ะ ในหลัก 10 5 ไม่สามารถที่จะลบ 7 ได้ ดังนั้นเราต้องทำการยืมในหลักร้อยนะคะ จากเดิมมีอยู่ 5 ยืมมามีค่าเท่ากับ 15 และในหลักร้อยจากเดิมมีอยู่ 8 ถูกเพื่อนยืมไป 1 จึงเหลือเท่ากับ 7 ดังนั้นเราจะนำจำนวน 15 ลบด้วยจำนวน 7 คำตอบที่ได้คือ 8 ค่ะ และในหลักร้อยจำนวน 7 ลบด้วยจำนวน 2 คำตอบที่ได้คือ 5 นั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้น 994 ลบ 138 ลบ 275 คำตอบที่ได้คือ 581 เด็กๆต้องเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการลบจำนวน 3 จำนวนนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 70 71 และ 72 ค่ะ ตัวอย่างของภาระงานคุณครูนำเสนอให้ตรงนี้นะคะ หน้า 70 ค่ะ 71 และ 72 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปงานส่งคุณครูนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย